เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามีเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิ กุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตถะวิหารมันทะเล เทราชมัญชานวกาจะภิกขโวสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสพเพปิทุกัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุถิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบททรงเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาปิรตาโหนตุคัญชันตุเทวตาคตา สุมังคลาคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังบันทามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ